สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผม วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชานะฮะให้น้องจากทางบ้านนะครับ น้องบอลนี่นะครับ ID เขาครับผม U93 นะครับ มี ruby อยู่ 2,000 ruby ก็เติมแพ็กเกจที่ร้านนายศิลปะมานั่นเองนะ <laughs> เติม ruby แพ็ค ruby มานะ จัดมา2แพ็คนะ นี่988ใช่ไหม นี่ครับ988จัดไป2 ruby นะครับผมก็เติมเสร็จแล้วแล้วผมมา ขอน้องเขามาเปิดกาชาเลยนะ พอดีว่าน้องเขาต้องการแบบว่า อันนี้ นี่ดูตรงนี้ครับ7รอบ7รอบเนี่ยมันจะได้การันตี1ตัวใช่ไหม ตัวโคลัมโบการันตี1ตัวครับตอนนี้ก็เปิดไปทั้งหมด 1/7 แล้วนะขาดอีก6รอบนะครับ6คูณ38ก็พอดี 1,800 รูบี้นะครับเปิดอีก6รอบนั่นเอง มา รูบี้พร้อม รูบี้พร้อมนะครับตัวโคลัมโบก็ยังไม่มีเลยนะครับตอนนี้ก็มีแบบว่าจับคู่เก่งอยู่นะครับนี่บากิครับผม บากิ กับโอลิเวอร์นะฮะ เอาละ2ตัวนี้นะครับ ID ผมอะ เปิดไปแล้วนะครับเปิดตั๋วกาชาไป180ใบ ออกโอลิเวอร์2ตัว แต่วันนี้ผมจะมาเปิดให้น้องนะน้องบอลเอาละครับผม จัดเลยนะ เอ็งจงมาเหอะ เพียง300 ruby ไป ดูสิว่าจะมาเปล่า โอ้ย จอใหญ่จอใหญ่เปิดมา บับ บากิบากิขอบากิดิ บากิมาดิ บากิอยู่ไหนบากิ โอลิเวอร์มาดิ ยังครับผมโอ้โห ดอกแรกน่าเสียดายดอกแรกผ่านไปนะ ไม่ได้ เปิดกาชาให้น้องทางบ้าน <laughs> ไปต่อ เราต้องไปต่อบากิโอลิเวอร์สู้ๆเองจงมาสิ2ตัวเนี่ย ID ผมก็ยังมีนะแต่ก็อยากให้น้องเขาได้บ้างนะเอาดิ บากิโอลิเวอร์มา ผีจีนนี่ต้องตัวกันบินนะพอใช้ได้อยู่นะกันบินตัวนี้ พึ่ง มาเลยครับผมสุดยอด นี่มือผมได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสมพงษ์กับโอลิเวอร์หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เอาบากิ เดี๋ยวเปิดให้น้องเขาบากิอีกตัวหนึ่งนะ บากิมาดิ บากิอยู่ไหนบากิ เฮ้ยบาเตส บาเตสนี่ก็ดีนะ เก่งมากนึกเมื่อเดือนที่แล้วนะโคตรเก่งเลยครับสายหนืด สายว่องไวเขาเรียกว่าอะไรว่องไวความสามารถสายหนืดฮะ แล้วบากิไปไหน โอ้โห บัตเตสก็ดีนะบัตเตส บัตเตสนี่ความสามารถนะ สายหนืดสายหนืดแบบเกรดมันจะโหลดช้าฟืดอย่างนี้เลยอะ เกรดโหลดช้ามาก ใส่แบบว่าคอมโบเนี่ยนะหลายๆตัวแซบครับผม บัตเตสก็ดีนะนี่โอลิเวอร์ครับ ID ผมมีโอลิเวอร์ ID น้องเขาก็ต้องมีโอลิเวอร์เช่นเดียวกันเพราะว่ามาให้พี่ศิลปะเปิด <laughs> ไปต่อจะหาบากินะฮะ บากิเองต้องมาดิบากิ300รูบี้ไปต่อเลยนะฮะ เอาวะ มาเติมแพ็คร้านพี่อาร์ตให้พี่อาร์ตเปิดกาชาให้เลย <laughs> เดี๋ยวรู้บากิมาบากิอยู่ไหนยังนะ ยังไม่มานะผม ยัง ครับผม ยังครับ หมด โอ้ดอกนี้ ตัวเกลือหมดเลย ไม่มีตัวดีเลยฮะ ไปต่อนะ ลุย บากิเนี่ยเขาเรียกเขาว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะบากิ อยากได้มากเลยนะไอดีผมก็อยากได้นะ ไม่ออกนี่ดิ ดูไอดีน้องบอลหน่อย จะมาเปล่าบากิมาดิบากิ บากิ ไม่ออกว่ะโอลิเวอร์มันออกเหลืออีก2รอบนะครับก็จะได้ไปการันตีแล้วนะฮะ เอาวะไปให้สุด เจ้าบอลไปให้สุด การันตีขอให้ได้บากิกัน เอาวะ ลุ้นลุ้นลุ้น โอมเพียง โอมเพียง ยังไง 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 ยังไงโอ้โหเบาคอนไอคอนเบา โอ้ เกลืออีกแล้วครับผม รอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้ายเราจะไปการันตีกัน มา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วครับผม ขอให้น้องเขาได้หน่อยบากิอ่ะมา มา มาโอ้โห ออกยากออกเย็นหนึ่งวะ กบเจ็ดมาทำไมเนี่ยกบเจ็ดเอาตัวละครมา <laughs> บากิไปไหนโอ้โหมากบแปด กบเจ็ดกบแปดจะมาทำไมวะเนี่ย เอาบากิมา โอ้ สุดแล้วมั้งสุดแล้วมั้งใช่ไหมเนี่ยหมดแล้วครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับครบ7รอบ ที่แบบว่าไอ เขาเรียกว่าอะไรใน part ใช่ไหม ออกมาดูนะ นี่ เห็นไหมตรงนี้นะครับ โอ้ หีบสุ่มการันตีนะครับ1ชิ้น เดี๋ยวเปิดไปเลยแล้วกันนะลุ้นบากิในกล่องนี้นะครับให้น้องเขานะน้องบอลน้องบอล เอาละวะโอมเพียง โอมอมิตรพุทธโอมเพียงบากิเองจงมาบากิ โอ้ยเจ้าบอล พี่ก็เปิดได้แต่โอลิเวอร์2ดอกเลยว่ะเหมือน ID พี่เลยนะ โอ้ เอาเป็นว่า บากิมันหายากนะ ดวงพี่ให้พี่เปิดมันก็มาตามพี่แหละเอาตามนี้แล้วกันนะ โอลิเวอร์2ตัวนะครับผม โอลิเวอร์นะครับแล้วก็ไอโอลิเวอร์อยู่ในมาตัวหนึ่งนะ อันนี้ตัวจากการันตีนะครับอันนี้ตัวจากเปิดกาชานะครับผม นี่ มา2ตัว เหมือนกันเลยนะครับ โอ้ ไอ้ กดขายใหม่ดิ เมื่อกี้มันไปซ้อนเฮ้ย ทำไมมันไปอยู่หลังไอ้ พาร์ทสฟิงวะ เอ้ยงงเว้ยมันอยู่ไปอยู่ซ้อนป้อมพาร์ทนี่หว่ามันบั๊กว่ะบั๊กอะไรวะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอ้ ได้2ตัวเหมือนกันเอาแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้แล้วกันนะ <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย